เอาแล้วเริ่มผลิตแล้วนี่ทุกคน อันนี้มันตกลงมาแล้ว แล้วก็มาดึงตรงนี้ ปึ๊บ มันบอกให้ดึงนะครับ เอ๊ะแล้วก็เริ่มทำการผลิตเลย ตึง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  เริ่มปั๊มอาหารมาแล้วครับ โอเคเขียวเรียบร้อยแล้ว
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't
สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เราได้เลี้ยงไก่มาแบบว่าสักระยะหนึ่งเลยนะครับ ก็ดูเหมือนว่าข้าวเราจะซื้อบ่อยนะครับ ก็ไก่มันกินเยอะนะครับ ข้าวมันซื้อบ่อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาลดต้นทุนกันนะครับ ก็เราจะสร้างที่เครื่องผลิตข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกข้าวในนี่ผมปลูกไว้แล้วนะครับ ปลูกข้าวแล้วก็เอาเครื่องผลิตมาให้เป็นอาหารไก่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยนะครับ มาสร้างก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อน บ้านไหนนะ อ่า อันนี้หรือเปล่า อาหารไก่ Animal Food อาหารสัตว์นะครับ Animal Food อ่า นี่ อันนี้นะครับ โอ้โห เบลเลอร์เทอร์เลย เครื่องเบลเลอร์เลยเลยเนี่ย อ่า ประมาณนี้ดีไหม อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า เหมือนน้องจะมาด้วย มีน้องมานะครับ น้องข้างบ้าน เดี๋ยวเราจะเอาสร้างตรงนี้แหละนะครับ ปึ๊บ โอเค นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาผลิตข้าวกันนะครับ ผลิตข้าวให้ไก่กันนะครับ อ่า มันได้หกร้อยใช่ไหม เดี๋ยวเราเก็บ เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนนะครับ อ่า น้องเขางงเลย อะไรวะเนี่ย <laughs> น้องงง อะไรดิ ได้ไง น้องก็ถามอะไรดิ น้องงงเลยว่าคืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเก็บเกี่ยวข้าวกันก่อนนะครับ เรามาใส่เครื่องผลิตให้ไก่นะครับ โอเค ก็ข้าวเราปลูกไว้สองไร่นะครับ เอ้ยไร่หนึ่งนะครับ ไร่หนึ่ง สองกล่องนะ เมล็ดสองกล่องนะครับ เก็บเกี่ยวให้หมดเลย เอาไปทำอาหารไก่ซะให้หมดนะครับ โอเค เก็บเกี่ยวมา โอ้ ไม่ได้ปลูกนานแล้วข้าวนี้ตั้งแต่ช่วงต้น เอ่อ ตั้งแต่ช่วงแรกๆเราปลูกอันนี้ขายนะครับ แต่ว่าเรากลับมาปลูกอีกเพราะว่าเอามาทำอาหารไก่ เก็บเกี่ยวไปให้หมดเลย ก็ ก็ดีนะครับ ลด เราซื้อมาแค่ร้อยเดียวเองเมล็ดนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้ออาหาร อาหารมันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ก็ถือว่าเราทำเองดีกว่าเนาะ เราผลิตเองดีกว่า มันจะได้ลดต้นทุนนะครับ จะได้มีกำไร เอามาคืนหน่อยนะครับ สร้างไปเยอะนะครับไก่เนี่ย เรา เราหมดเป็น เป็นแสนนะครับ บอกเลย สร้างฟาร์มไก่เรา ใกล้หมดแล้วใกล้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเก็บเกี่ยวมาให้หมดเลย เหมือนน้องจะมาเยี่ยมชมบ้านนะครับ น้องมาเยี่ยมชมฟาร์มของเรานี่มาด้วยมานี่ด้วย กระโดดทำอะไร เอ่อน้องบอกพี่ Nun เติมอาหารเอ่อเดี๋ยวเราฝากให้น้องเติมอาหารให้นะครับแอดน้องไป โอเค น้องมาบอกว่าอาหารไก่หมดนะครับ เนี่ยไก่มันกินเยอะนะครับ ก็ให้น้องให้น้องไปเติมให้ นี่น้องไปละ เป็นน้องใน stream นะครับ เนี่ยเนี่ยยกยกไปเติมให้ละ โอเคเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปใส่ก่อน อู้ เก็บไข่ให้ด้วย โอเคเดี๋ยวเราอันนี้มาใส่อ่าได้ห้าสิบ เดี๋ยวเรามาใส่อีกนะครับมาใส่อีก ดูซิว่าใส่ไปหนึ่งร้อยมันจะได้ มันจะผลิตได้เท่าไหร่นะครับ ฮึบโอเคได้ละ เอาไปใส่เอาไปใส่โรงงานเราก่อนนะครับโรงงานผลิต โรงงานผลิตข้าวให้ไก่โอเคเข้ามาในนี้ แล้วก็กดตรงนี้ปะ F เอาแล้วเริ่มผลิตแล้วนี่ทุกคน อันนี้มันตกลงมาแล้ว แล้วก็มาดึงตรงนี้ ปึ๊บมันบอกให้ดึงนะครับ เอ แล้วก็เริ่มทำการผลิตเลยตึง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  เริ่มปั๊มอาหารมาแล้วครับ โอเคเขียวเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะมีเหมือนจะอ๋อถ้าข้าวโพดข้าวโพดก็ได้ข้าวก็ได้สิบข้าวโพดมันมีสามชนิดนะครับ มีทั้งไอ้นี่ข้าวรวงข้าวข้าวโพดแล้วก็ข้าวนะครับ มาแล้วอาหาร ได้มาแล้วกล่องหนึ่ง อ่าได้มากล่องหนึ่ง ว้าว <laughs> น้องบอกว้าวลดต้นทุนนะครับ อ๋อเท่ากับเรา เราเสีย เราเสียสองร้อยหรือเปล่านะครับได้เราก็ได้ข้าวมาลดต้นทุนหน่อยนะครับเรา เราปลูกข้าวอุ๊ยเดี๋ยวนะอาหารหมด เติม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  โอเคโอเคน้องเขาช่วยช่วยเราทำฟาร์มอยู่นะครับเป็นไงขนไข่ด้วยไข่เพียบเลย โอ้โหไข่ก็อื้อเลยนะครับ ฟาร์มไก่ของเรานี่เหมือนจะมีพนักงานมาช่วยหน่อยนะครับแต่ว่าอาหารเราเหลือสองกล่องแล้วเราต้องไปปลูก ไปปลูกข้าวมาเพิ่มนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะผม เอ้ยนี่มันของน้องนี่หว่าลืมไป <laughs> จะเอาข้าวน้องไปใส่แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ของผมนะครับ เราเมื่อกี้เราใส่ไปหนึ่งร้อยนะครับผลิตมาได้หนึ่งกล่องนะครับ เอ่อ อ๋อนี่ไงก็คืออันนี้อันนี้อันนี้มันก็คือหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งกล่องนะครับถ้าข้าวโพดห้าสิบอันก็คือ หนึ่งกล่องนะครับ ข้าว ถ้าเราเอาข้าวเลยสิบ ใช้แค่สิบอะโอ้โหถ้าเราปลูกข้าวแบบข้าวอย่างดีอะเกรดดีถ้าใช้แค่ ใช้แค่สิบรวงนะครับจะสร้างได้หนึ่งกล่องนะครับ เท่ากับเราปลูกข้าวไอ้นี่ก็ได้เหมือนกันนะข้าวราคา สองพัน นะครับ หรือจะปลูกข้าวราคาสองร้อยก็ได้เอ้ยราคาร้อยหนึ่งก็ได้นะแล้วแต่คนถนัดนะครับ ถ้าเราจะเอาผลิตเยอะๆเลยเราเอาเป็นข้าว เราเอาเป็นข้าวราคากล่องละ สองพัน อ่ะมันจะผลิตได้เยอะเลยนะครับโอเคโรงงานผลิตข้าวเราเดี๋ยวเราต้องไปปลูกข้าวเพิ่มต่อนะครับเพราะว่า เหมือนจะ ไม่พอนะครับอันเดียวไม่พอ เดี๋ยวผมผลิตข้าวไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ เอาไว้ให้ไว้ให้ไก่นะครับปลูกข้าวไว้ให้ไก่แต่ว่าพืชอื่นตอนนี้ผมยังไม่ได้ปลูกเลย แล้วเราก็จะมาลงเมล็ดข้าวกันนะครับ ไก่เดี๋ยวอุ้ยอาหารใกล้หมดอาหารใกล้หมด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอาหารใกล้หมดเหรอ เอ่อตรงนี้ก่อนไหม ต้องเติมอาหารหน่อยนะครับอาหารหมด อ่าเดี๋ยวเราต้องปลูกก่อนนะครับเดี๋ยวนะ อาหารหมดเกลี้ยงเลยเหรอว้ายสร้างไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราต้องไปซื้อแล้วนะครับสร้างไม่ทันเดี๋ยวไปซื้อก่อนนะครับ เฮ้ยมาแล้วมาถึงร้านแล้วมาถึงร้านแล้วโอเคเปิดประตูพ่อค้าผมต้องการอาหารด่วนเลยเพราะว่าไก่จะตาย ไก่เราขาดอาหารเพราะว่าเราเลี้ยงหลายตัวพ่อค้า เดี๋ยวอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแล้วนะพ่อค้าเพราะว่า ผมผลิตอาหารเองเลยนะครับพ่อค้า โอเคซื้อมาสี่อันก่อน แล้วเราค่อยไปผลิตเองนะครับ ตอนนี้เราผลิตยังไม่ทันไงเหมือนไก่เป็นหิวอาหารนะครับ ต้องรีบไปไปส่งเดี๋ยวไก่ตายนะครับ ปึ๊บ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 ให้ไวเลยให้ไวเลย โอเคพ่อค้าเจอกันใหม่ครับผมรีบ ไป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  อุ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อาหารหมด เราเติมอาหารไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวไก่เราจะตายเพราะอาหารหมดนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าไก่เราตายสักตัวยัง ยังครบนะครับยังอยู่ครบยี่สิบตัว อ่ะ แล้วก็ใส่อาหารไปเพราะว่าเรา อาหารเรามันไก่มันกินเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปปลูกข้าว จะได้มีอาหารไว้ให้ไก่นะครับปลูกข้าวเรื่อยๆเลย แล้วก็ทำสวนไปนะครับแต่ว่าเมล็ด เมล็ดไอไอตรงไร่นี้เรายังไม่ได้ปลูกอะไรเพราะว่าผมยังไม่ไม่ว่างทำนะครับทำฟาร์มไก่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราปลูกเอาไว้นะครับจะได้มีตังค์หมุนเวียน ระหว่างรอข้าวโตระหว่างรอกระหล่ำโตอะไรเงี้ย โอเค ก็เราปลูกข้าวไว้นะครับ อ่ะก็รอข้าวโตนะครับ รอข้าวโตแล้วเราเอาข้าวไปผลิตเป็นอาหารให้ไก่นะครับ ก็โรงงานผลิตอาหารไก่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับ แล้วก็อัปเกรดเพิ่มมาเป็นโรงงานนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าสวนเราจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ทุกคนเจอกันใหม่